ในค่ายทหารแห่งหนึ่ง ผมพลทหารพัน อายุ 22 กำลังเดินร้องไห้อยู่ในค่าย หลังที่ได้รับจดหมายจากแฟนที่บอกเลิก จะไปแต่งงานกับคนอื่น ทำให้ทหารเกณฑ์อย่างผม เสียใจมาก คิดไปคิดมา ทำไมผมโชคร้ายที่จับได้ใบแดงแบบนี้ก็ไม่รู้ แล้วก็เป็นโชคชะตาหรือฟ้ากลั่นแกล้งก็ไม่รู้ ระหว่างที่ผมกำลังเดินร้องไห้อยู่นั้น ก็ได้เผลอเดินไปชนเข้ากับจักรยานคันหนึ่งที่มีผู้พันสาวสวย ใส่กระโปรงสั้น อายุ 23 เป็นคนขี่ จนเธอล้มลงก้นกระแทกพื้น โอ๊ย นี่มันอะไรกันเนี่ยพลทหาร นายเดินยังไง มาชนฉันเนี่ย ไม่มีตามองหรือไง แบบเนี้ยต้องสั่งขังสัก 2-3 วันแล้ว อยากขังก็ขังเลยครับ คนกำลังอกหัก ดีเหมือนกัน ถ้าผมอยู่ในคุกสัก 2-3 วันน่ะ จิตใจจะได้สงบลง ผมพูดขึ้น พร้อมเงยหน้าขึ้นมามองเธอ แล้วผมก็ต้องใจสั่น เมื่อเห็นเธอทรุดลงไปกองอยู่กับพื้น พร้อมกับกระโปรงสั้นที่เธอใส่ล้นขึ้นไป ผมค่อยๆขึ้นไปพยุงเธอ นี่พลทหาร นายอกหักเหรอ งั้นฉันไม่สั่งขังนายแล้วก็ได้ ฉันกลัวว่านายจะไปผูกคอตายในคุกอ่ะ ฉันน่ะจะให้นายไปเป็นทหารรับใช้ที่บ้านฉันดีกว่า ไม่เอานะครับ ผู้พัน ผมไม่อยากไปเป็นทหารรับใช้ครับ ผมอยากไปฝึกกับเพื่อนๆมากกว่า นายรู้ตัวมะว่านายกำลังพูดอยู่กับใคร ฉันผู้พันหนิง ลูกสาวท่านนายพลนะ นายอยากโชคร้ายเดินมาชนฉันเอง คนอย่างฉันน่ะ ถ้าอยากได้อะไรก็ต้องได้ ไม่รู้แหละ พรุ่งนี้นายต้องไปเป็นทหารรับใช้ให้ฉัน จากนั้นผู้พันหนิงคนสวย ก็คล่อมจักรยานสีแดง ทำให้กระโปรงที่เธอใส่ล้นขึ้นไป เผยให้เห็นเลี้ยวขาขาวเนียน แล้วเธอก็ปั่นออกไปในบ้านพักทหารหลังค่าย ทิ้งให้ผมยืนงงเป็นไก่ตาแตก นี่มันอีหยังอันวะเนี่ย แล้วพอวันรุ่งขึ้น ผมก็ถูกคำสั่งย้ายให้ไปเป็นทหารรับใช้ที่บ้านผู้พันหนิงจริงๆ จนเพื่อนๆในค่ายทหารเกณฑ์ต่างพากันอิจฉา ไอ้พัน เอ็งนี่ทำบุญมาด้วยอะไรวะ ถึงได้โชคดีได้ไปเป็นทหารรับใช้ที่บ้านผู้พันหนิงคนสวย พวกข้าคงไม่มีวาสนาได้ใกล้ชิดกับผู้พันหนิง อย่างเองหรอก อย่างเก่งก็คงได้แอบดูผู้พันหนิงคนสวย ใส่กางเกงขาสั้น ออกมาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้า ขณะที่พวกข้าวิ่งฝึกก็แค่นั้นแหละ ข้าก็ไม่ได้อยากไปเป็นทหารรับใช้ที่บ้านผู้พันหนิงหรอกเว้ย ข้าอยากอยู่ฝึกกับพวกเองมากกว่า แต่ทำยังไงได้ ในเมื่อมันมีคำสั่งแบบนี้ออกมา ข้าก็ต้องตามใจยอม พวกเราอ่ะ มันเป็นแค่ลูกชาวนาตาสีตาสา ไม่ใช่ลูกนายพันหลานนายพล เขาสั่งอะไรอ่ะ เราก็ต้องทำตาม จากนั้นจ่าดับครูฝึกจอมโหด ก็เดินเข้ามาในวงพูดคุยของพวกเรา จนวงของพวกเราต้องแตกกระเจิง นี่พวกพลทหาร มาจับกลุ่มคุยอะไรกันแถวเนี้ย รีบไปฝึกต่อได้แล้ว หรืออยากจะลุกนั่งสัก50 ยกเอามะ แล้วเองอะไอ้พัน รีบไปเก็บข้าวของแล้วย้ายไปบ้านผู้พันหนึ่งได้แล้ว มัวชักช้ายืนหัวโดอะไรอยู่ได้ ข้าจะบอกเองให้นะ ผู้พันหนิงอะเห็นสวยๆแบบนั้นนะ แต่โหดแล้วก็ชอบเอาแต่ใจนะ แถมท่านนายพลน่ะ รักยังกับไข่ในหินไม่เคยขัดใจด้วยอะ เองอะอย่าไปทำอะไรไม่ถูกใจเธอเขาล่ะ เธอเป็นแชมป์ยิงปืนแม่นนะเว้ย จะหาว่าข้าไม่เตือน ครับจ่าดับ จากนั้นผมก็เก็บข้าวเก็บของ แล้วรีบไปที่บ้านผู้พันหนิง พอผมไปถึงบ้านของเธอ ก็เจอเธอยืนเล่นกับหมาพันธุ์รอตไวเลอร์ตัวโตสีดำอยู่ที่หน้าบ้าน อ้าว มาแล้วเหรอนายพลทหาร เดินตามฉันมานี่ ฉันจะพานายไปดูที่พัก แล้วผมก็เดินตามก้นของผู้พันหนิง ไปดูที่พัก วันนี้ผู้พันหนิงอยู่ในชุดสบายๆ ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นสีขาวรัดรูป เดินนำหน้าผมไป ทำให้ผมแอบลอบมองเธอแล้วก็แอบกลืนน้ำลายลงคอ พอถึงห้องพัก เธอก็บอกให้ผมรีบจัดแจงข้าวของให้เรียบร้อยภายใน10 นาที แล้วให้มาพบเธอที่หน้าบ้าน นายพัน เก็บของเร็วๆเข้านะ อย่าให้ฉันต้องรอนานนะ ฉันไม่อยากโหดกับนายตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน แล้วผมก็รีบจัดข้าวของอย่างรวดเร็ว แต่เจ้าหมาร็อตไวเลอร์สีดำตัวโตของเธอ เดินคาบชุดชั้นในสีดำของใครก็ไม่รู้ เดินเข้ามาเล่นในห้องของผม ผมไล่ยังไงมันก็ไม่ไป แถมมันยังทำเสียงขู่จะกัดผมให้เข้าด้วย จนเลยเวลา10 นาทีที่ผู้พันหนึ่งคนสวยกำหนดไว้ให้ผมจัดห้อง เธอก็เลยเดินตามเข้ามาดูผมที่ห้อง แล้วเหมือนเจ้าหมาร็อตไวเลอร์มันจะรู้ว่าเจ้าของมันมา มันรีบวิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งชุดชั้นในสีดำไว้ดูต่างหน้าบนเตียงนอนของผม ทำไมช้าจังนายพัน ฉันบอกแล้วนะใช่ไหมว่าอย่าให้ฉันรอเกิน10 นาที นายรีบออกไปวิ่งรอบบ้านของฉัน100 รอบเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วเธอก็โผล่มาที่หน้าห้องมายืนอยู่ข้างหลังผม เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผม กำลังหยิบชุดชั้นในสีดำตัวนั้นมาไว้ในมือ แล้วก็เกิดคันแขนขึ้นมา ก็เลยยืนเกาแขน นั่นเนี่ยนี่นายพัน นายทำอะไรเนี่ย กล้าได้ยังไง มาขโมยชุดชั้นในฉัน แล้วเอามาทำแบบนี้ อย่าบอกนะว่านายกำลังทำแบบนั้นอยู่ อีคนอะไรเนี่ย แบบนี้เอาไว้ไม่ได้แล้ว ต้องยิงให้กระจุยแล้วโยนให้หมามันกินให้เข็ดเลย แล้วเธอ ก็รีบหันหลังและกำลังจะวิ่งไปหยิบปืนในบ้าน ทำให้ผมต้องรีบคว้าตัวผู้พันหนิงคนสวยเข้ามากอดไว้แน่น ใจเย็นๆก่อนสิครับผู้พันหนิง มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับ จะไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดได้ยังไงอ่ะ ก็ของกลางอ่ะอยู่ในมือนายแบบเนี้ย ผมไม่รู้หรอกนะครับ ว่าชุดชั้นในอันเนี้ยเป็นของผู้พันหนิง ก็เจ้าหมาตัวดีอ่ะมันดันคาบมาเล่นในห้องผม แล้วผมก็หยิบมันขึ้นมาเนี่ยแหละครับ แน่นะนายพัน แน่สิครับ คนอย่างผมอะไม่มีวันทำอะไรลับหลังแบบนั้นหรอกครับ ถ้าผมจะทำอะไร ผมทำต่อหน้า ผมกระซิบที่ซอกหูของเธอจนเธอขนลุกซู่ ฉันเชื่อนายแล้ว แต่ตอนนี้ปล่อยฉันก่อนได้ไหมอะ ผู้พันหนิงคนสวยพูดเสียงสั่นหน้าแดง แล้วผมก็คลายอ้อมกอดอันแข็งแกร่งของผมที่เต็มไปด้วยมัดกล้าม ออกจากร่างบางของผู้พันหนิงคนสวย จนเธอถึงกับยืนหน้าแดงตัวสั่น คงเป็นเพราะเธอไม่เคยถูกผู้ชายที่ไหนกอดมาก่อน ตั้งแต่วันนั้นผมก็ทำหน้าที่เป็นทหารรับใช้ให้ผู้พันหนิง ไม่ว่าจะไปไหนมาไหน เธอก็มีผมติดตัวไม่เคยห่าง จนเราสองคนเริ่มสนิทกันมากขึ้น แล้วผมก็เริ่มแอบหลงรักเธอ แล้วมีอยู่วันหนึ่ง ผู้พันหนิงต้องไปราชการที่ต่างจังหวัด ผมก็เป็นคนขับรถพาเธอไป แล้วเราก็ไปพักกันที่รีสอร์ทเก่าๆแห่งหนึ่ง ที่มีห้องเหลืออยู่แค่เพียงห้องเดียว ผมกับผู้พันหนิงก็เลยต้องนอนห้องเดียวกัน ระหว่างที่ผมกำลังนอนอยู่บนพื้นห้อง ผมก็ต้องสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงผู้พันหนิงคนสวยที่นอนอยู่บนเตียงพูดขึ้นเสียงสั่น พัน นายพัน นี่นายจะทำอะไรอ่ะ อยู่ดีๆ ก็เอามือมาลูบขาฉันแบบเนี้ย ฉันใจคอไม่ค่อยดีนะ นายแอบชอบฉันน่ะ ก็บอกฉันดีๆก็ได้ ไม่เห็นต้องคิดลูบหัวลูบหางกันแบบนี้เลย ฉันยังไม่พร้อม ขอฉันตั้งตัวซะหน่อยนะ ผมก็ได้แต่งง อีหยังวะเนี่ย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วผมก็ไปสะกิดเธอ จนเธอปือตาขึ้นมามอง อ้าว นายพัน นายอยู่ตรงนี้เองเหรอ แล้วที่ดุกดิกดุกดิกอยู่ที่ขาฉันเนี่ย นี่มันอะไรกันน่ะ ไม่รู้สิครับผู้พันหนิง ผมตื่นขึ้นมาก็เห็นผู้พันหนิง พูดเพ้ออะไรก็ไม่รู้ เธอก็เลยหน้าแดง แล้วค่อยๆเปิดผ้าห่มขึ้นมา แล้วเธอก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเจอจิ้งจกน้อยตัวหนึ่งเกาะดุกดิกอยู่ที่ขาของเธอ จนเธอต้องกระโดดเข้ามากอดผม นายพัน เอาจิ้งจกที่ไต่อยู่ที่ขาของฉันออกไปที ฉันกลัว เธอหลับตาพูด พร้อมกอดผมแน่น มันไปแล้วล่ะครับ ผู้พันไม่ต้องกลัว มันจะไปได้ยังไงอะ มันยังไต่ขาฉันอยู่เลยเนี่ย แถมมันยังไต่สูงขึ้นมาเรื่อยๆด้วยอะ ผมก็เลยยื่นใบหน้าอันหล่อเหลาคมคาย เข้าไปกระซิบที่ซอกคอขาวเนียนของเธอเบาๆ ทำให้เธอขนลุก นี่มันมือผมครับผู้พัน ไม่ใช่จิ้งจก เมื่อกี้ผมได้ยินหมดแล้วนะครับ ที่ผู้พันแอบชอบผม ผมก็ชอบผู้พันเหมือนกัน คืนนี้ผมว่าเรามาทำความรู้จักกันให้ลึกซึ้ง ทุกซอกทุกมุมดีกว่านะครับ มันจะดีเหรอนายพัน เธอพูดเบาๆเสียงสั่นพร่า ดีสิครับ ผู้พันคนสวยของผม ดีก็ดี แต่ถ้านายได้ฉันแล้ว จะไม่ทิ้งฉันใช่ไหม ไม่ทิ้งหรอกครับผู้พัน ถ้านายทิ้งฉันน่ะ นายตายแน่ แล้วหลังจากนั้นผมกับผู้พันคนสวย ก็สานสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง จนเตียงเก่าแก่ของรีสอร์ทสั่นไหวแทบจะหลุดเป็นชิ้นๆ กว่าทุกอย่างจะสงบลงได้ เล่นเอาผมกับผู้พันน่ะ ถึงกันเหนื่อยหอบ เหงื่อเต็มตัว รู้สึกอิดโรยราวกับวิ่งรอบสนามมา5 รอบ แต่ใบหน้าและแววตาของพวกเราก็เต็มไปด้วยความสุข และผู้พันหญิงคนสวยก็กระซิบที่ข้างหูของผมเบาๆ นายนี่มีดีกว่าที่ฉันคิดเอาไว้อีกนะเนี่ย แต่นายจำไว้นะ ถ้านายทิ้งฉันเมื่อไหร่นายตายแน่ ผมจะทิ้งผู้พันได้ยังไงล่ะครับ ตอนเนี้ยผมติดใจผู้พันแล้วงั้นคืนนี้เรามาสานสัมพันธ์กันต่อยันเช้าเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ